ใส่ไม่ดีกับเขาทำไมอ่ะ
เขาทำอะไรอ่ะ
แล้วต้องมาหงุดหงิดใส่เขาก็ถามดูดีๆตัวต้องตะคอกใส่เขาด้วยอ่ะ
เขาทำอะไรเอ้า
ตั้งหลายรอบไม่ต้องพูดเลย
อ้าว
แล้วก็นอนเล่นโทรศัพท์ไม่สนใจเขานะ
ก็แกล้งตัวคืนไง
แกล้งอะไรวันนี้ก็บังตึงใส่เขาทั้งวันน่ะ
อุตส่าห์บานวันนี้เขาไม่เล่นกับตัวเขายังไล่ตัวไปทัดชวนพี่เอิร์ธอยู่เลย
ไม่จริงอ่ะ
ไม่จริงอะไร
แล้วมาถึงแล้วต้องมาทำอย่างนี้เขาทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะก็แกล้งคืนไงมันไส้
ทำไมไม่แกล้งไม่ดีทำไมต้องแกล้งแบบนี้อ่ะ
เอาให้ทำไม ไม่รักเขาเหรอ ฮะ ไม่รักเขาใช่ไหม ไม่รักเราไปแล้วนะงั้นอะ
แล้วพี่นิสัยไม่ดี
งั้น1 ถึง 3นะ ถ้าไม่หยุดร้องนี่จะไปจริงๆนะหนึ่ง
มันก็ไม่ออกเขาบ้างอ่ะ
สอง สามอึ๊บ อึ๊บ บอกไอ้อึ๊บ ถ้าร้องแล้วไปจริงๆแล้ว อย่าร้องนะเอ้าอึ๊บไว้นะ อ่ะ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  ไปแล้วเอ้า บอกให้อึ๊บไว้เออแค่นั้นแหละน่ารัก โอ้โอ้มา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 โอ้ขอโทษมามามา อย่าร้อง บอกให้อึ๊บไว้ อึ๊บอึ๊บ เอาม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 าเออ